เห็นพวกเรามาสมาคมกันวันนี้ก็เลยนึกถึงพระสูตรที่ สัตว์ทั้งหลายย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุ พระสูตรนี้ก็เป็นประโยชน์ นะ เพราะทำให้เราทราบว่า สัตว์ที่กำลังสมาคมกันนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่คือ จะเป็นผู้ที่มีธาตุใกล้เคียงกันธาตุเดียวกัน คำว่าธาตุเดียวกันเนี่ยพระองค์วัดจากอะไร พระสูตรนี้ตรัสไว้ค่อนข้างเยอะนะ วัดจากอัธยาศัยดีกับเลว วัดจากหิริโอตตัปปะ วัดจากความเพียรวัดจากศรัทธา นะ มีตรัสไว้มากเลย แล้วแยกกันเฉพาะแต่ละพระสูตรแต่ละพระสูตรตรัสซ้ำซ้ำ แล้วก็ตรัสตอกย้ำว่า ไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน ไม่มีความต่างกัน นะ ท่านตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุเทียว คือสัตว์จำพวกมีอัธยาศัยเลวย่อมคบค้ากัน ย่อมสมาคมกัน กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดีย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกัน กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี แม้ในอดีตกาลสัตว์ทั้งหลายก็ได้คบค้ากันแล้ว ได้สมาคมกันแล้วโดยธาตุเทียว คือสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลว ได้คบค้ากันแล้วได้สมาคมกันแล้ว กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี ได้คบค้ากันแล้ว ได้สมาคมกันแล้ว กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี แม้ในอนาคตกาล สัตว์ทั้งหลายก็จักคบค้ากัน จักสมาคมกันโดยธาตุเทียว คือสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลวจักคบค้ากันจักสมาคมกัน กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี จักคบค้ากันจักสมาคมกัน กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี แม้ในปัจจุบันกาล สัตว์ทั้งหลาย ก็คบค้ากัน ก็สมาคมกันโดยท่าเทียว สัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลวย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกัน กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี ย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกัน กับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี นี่พระสูตรนี้ พระสูตรนี้ต่อเนื่องมาจากการที่ พระศาสดาประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏ นะ ในสมัยนั้นเนี่ยพระสารีบุตรจงกรมอยู่กับภิกขุทั้งหลายในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระมหาโมคคัลลานะก็จงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระมหากัสสปะก็จงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปในที่ไม่ไกลกับพระผู้มีพระภาค พระอนุรุทธะ ก็เดินจงกรมกันกับภิกขุหลายรูปในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระปุณณมันตานีบุตร พระอานนท์ แล้วก็พระเทวทัต ในหลายๆพระสูตร เป็นอย่างนี้ เราจะได้เห็นบรรยากาศในครั้งพุทธกาลถ้าเราสังเกต พระศาสดาประทับอยู่เนี่ยรอบๆพระองค์เนี่ย จะเป็นบรรยากาศของการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ในหลายพระสูตรพระศาสดามองไปเห็นสารีบุตร นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น นะ มองไปทางซ้ายทางขวาเห็นพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง นะ บ้างก็เดินจงกรมบ้างก็นั่งสมาธิ อย่างนี้ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆกายของพระศาสดาของเรา เวลาเราอ่านพระสูตรให้เรานึกภาพตามมันจะเข้าใจ นะ พระองค์ได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าพวกเธอเห็นสารีบุตร กำลังจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ แสดงว่ามีภิกขุที่นั่งลายล้อมพระศาสดาอยู่จำนวนหนึ่งด้วย ไกลออกไปไม่มากมีกลุ่มของภิกขุที่เดินจงกรมกันอยู่ เป็นกลุ่มๆกลุ่มๆรอบๆ ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนมีปัญญามาก เธอเห็นโมคคัลลานะกำลังเดินจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนมีฤทธิ์มาก เธอเห็นพระมหากัสสปะเดินจงกรมอยู่ด้วยกันกับภิกขุหลายรูปหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นทุตวาทะ ทุตวาทะคือธุดงค์ นะและคำว่าธุดงค์ภิกขุถือธุดงค์เนี่ย นะคำพระศาสดาของเราใช้คำว่าทุตวาทะ นะ ทุตวาทะหรือทูตวาทะ ซึ่งแปลได้สองอย่างอีกอันเนี่ยจะเป็นแปลว่าคำว่าวาทะจัดจ้าน แต่ในนี้ในกรณีนี้คือแปลว่าการถือ ธุดงควัตรนะถือทุตวาทะคือข้อปฏิบัติ เช่นการฉันมื้อเดียวการฉันภาชนะเดียว การฉัน แต่ที่ได้จากบิณฑบาตเท่านั้น นะ คือถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร การถือจีวรสามผืนการถือผ้าบังสกุล อย่างนี้ นี่คือทุตวาทะ เห็นอนุรุทธะเดินจงกรมกับภิกขุด้วยกันหลายรูปหรือไม่เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผู้มีทิพยจักขุ เธอเห็นปุณณมันตนีกำลังเดินจงกรมหรือไม่นะกับภิกขุหลายรูป นะ ภิกขุพวกนั้นล้วนเป็นธรรมกถึก ธรรมกถึกคืออะไร ธรรมกถึกคือผู้ที่แสดงธรรม ที่ เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่ง ชาติ ชรามรณะ แห่งภพ แห่งอุปาทานแห่งตัณหาแห่งเวทนา แห่งผัสสะ แห่งสลายตนะ นะ แห่งนามรูปแห่งวิญญาณ นะ สายปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเนี่ย ใครแสดงธรรมแต่เรื่องนี้ ซึ่งเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ความดับ ความสงบระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมเพื่อนิพพานเนี่ย อันเนี้ย พระศาสดาเราเรียกธรรมกถึก นะ แสดงธรรมแต่เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเพื่อให้พ้นจากตรงนี้ เพราะเราทุกคนเนี่ยมีความตายเป็นเบื้องหน้า การระลึกถึงความตายมากๆมีอานิสงส์มาก พระองค์บอกว่า จะมีอมตะเป็นปริโยสาร การระลึกถึงมรณสติความตายเรื่อยๆมีความไม่ตายเป็นที่สุด นะ นี่อานิสงส์ของการระลึกถึงความตาย และเราจะเป็นผู้ไม่ประมาทเราจะเป็นผู้ปรารภความเพียร ความเพียรจะเกิดขึ้นได้ยังไงพระศาสดาบอก มรณสติ นึกถึงความตายให้มากเราจะปรารภความเพียร พอเราระลึกถึงความตายปุ๊บเราอยากทำความเพียรทันที นะเราก็จะเอาจิตมาตั้งอยู่กับกาย กายคตาสติเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก แม้เพียงลัดนิ้วมือพระองค์ก็ชมแล้วจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มาก โยมทำแค่ลัดนิ้วมือแล้วโยมเห็น อนิจจสัญญาความไม่เที่ยงของจิตที่มันแปรผันแปรเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะ ไม่เที่ยงไม่นิ่ง นะเกิดขึ้นดับไป อานิสงส์ตรงนี้การเห็นตรงนี้ชั่วเวลาลัดนิ้วมือ มีมากกว่า การเจริญเมตตาการรักษาศีลห้า การถึงพระรัตนตรัย การสร้างกุฏิวิหาร การถวายทานกับพระพุทธเจ้า นะ การถวายทานกับสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประธาน นะ มากกว่าการถวายทานกับพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งหมดเลย ที่ผู้เจ้าตรัสไว้ในพระสูตรนะที่เทียบเคียงระหว่าง เราให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่น นะแจกถาดเงินเต็มไปด้วยทอง แปดหมื่นสี่พัน ถาดถาดทองเต็มไปด้วยเงิน แปดหมื่นสี่พัน ถาด นะ ช้างม้ารถข้าวน้ำผ้า ยวดยาน นะ ก็สู้การเห็นอนิจจสัญญาชั่วเวลาลัดนิ้วมือไม่ได้ นะ นี่เรื่องธรรมกถึก เห็นที่เดินจงกรมกับพระอานนท์ไหม นะ พระองค์บอกว่านี้ล้วนเป็นภูสูตร เห็นที่เดินจงกรมกับพระเทวทัตไหม บอกว่าทั้งหมดนั้นเป็นผู้มีความปรารถนาลามก นะ ก็เลยตรัสเรื่องสัตว์ที่มีอัธยาศัยดีเลวจะคบค้ากัน นะ พระองค์ทรงอุปมา ในเรื่องนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย คูถกับคูถย่อมเข้ากันได้ ร่วมกันได้ มูดกับมูดย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ เคละกับเคละ ย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ ปุปโพกับปุปโพย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ น้ำเหลือง นะ โลหิตกับโลหิตย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ นะ แม้ฉันใด สัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นแลย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุเทียว สัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวย่อมคบค้ากันกับสัตว์พวกมีอัธยาศัยเลว อันนี้พระองค์อุปมากรณีของเลวเข้ากับเลว นะ อุปมาโดยอุจจาระ เข้ากันได้กับอุจจาระ ปัสสาวะเข้ากันได้กับปัสสาวะน้ำลายเข้ากันได้กับน้ำลาย ส่วนสัตว์ที่มีอัธยาศัยดีพระองค์อุปมาด้วยอะไร ด้วยนม นะ ด้วยนมน้ำผึ้ง เนย ภิกขุทั้งหลายนมสด กับนมสดย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ น้ำมันกับน้ำมัน ย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ เนยใสกับเนยใส ย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ น้ำผึ้งกับน้ำผึ้งย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ น้ำอ้อยกับน้ำอ้อยย่อมเข้ากันได้ร่วมกันได้ แม้ฉันใดสัตว์ทั้งหลายก็ฉะนั้นย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุเทียว สัตว์จำพวกมีอัธยาศัยดีย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกมีอัธยาศัยดี พระสูตรที่ลักษณะเดียวกัน ตรัสอีก นะ โดยจำแนกเรื่องของธาตุเป็นเรื่องของหิริ ความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป นะ สัตว์จำพวกไม่มีหิริย่อมคบค้ากันกับสัตว์จำพวกไม่มีหิริ สัตว์จำพวกไม่มีโอตตัปปะย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกไม่มีโอตตัปปะ สัตว์จำพวกมีสุตตะน้อยย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกมีสุตตะน้อย สัตว์จำพวกเกียจคร้านย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกเกียจคร้าน สัตว์จำพวกมีสติหลงลืมย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกมีสติหลงลืม สัตว์จำพวกมีปัญญาสามย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์พวกมีปัญญาสาม จำแนกเรื่องธาตุเป็น ศรัทธา หิริ โอตตัปปะ สุตตะเกียจคร้านสติหลงลืมปัญญา นะ นี่คือ ประเภทของธาตุ นะ ที่พระศาสดาตรัสว่าสัตว์จะสมาคมกันในกลุ่มแบบนี้ นะ พระศาสดามีคำพูดที่ สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกคัดง้างและติเตียนไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งนะของพระศาสดาของเรา นะ เทวดาพรหมจะมาติเตียนคำพระศาสดาไม่อาจ นะไม่สามารถ หลายคนในครั้งพุทธกาลที่เลืองปัญญาทั้งหลาย ล้วนที่จะ มา อยากจะมาโต้วาทะ ที่อยากจะมาโต้วาทะและล้มวาทะสมณโคตมะ แต่ก็พลาดหมดทุกคนนะ ซึ่งทำให้เป็นที่กล่าวขานกันใน หมู่ของสมณะนักบวชทั้งหลายนะ บอกว่าใครจะไป ล้มวาทะหรือโต้วาทะกับสมณโคตมะเนี่ยอย่าเลย <coughs> นะ เหมือนเอาฟันไปเคี้ยวหิน นะมีแต่ฟันจะหัก นะ หรือเอาสายบัวไปฟาด ภูเขา มีแต่สายบัวจะแตก นี่พระศาสดาเรา ในสายตาของคนอื่นนี่ ขนาดนี้ ประดุจภูเขาหินเลย นะ มั่นคงมากไม่สะทกสะท้านนะ วาทะของใครในโลก มี คนหนึ่งมาบวชใน สำนักพระศาสดาของเรา แล้วก็ลาสิกขาไป แล้วก็ไปอยู่กับ สำนักปริพาชก แล้วก็เที่ยวประกาศบอกว่า ธรรมวินัยของตถาคตเนี่ยไม่มีอะไรเขารู้ทั่วถึงหมดแล้ว ไม่เห็นมีอะไร พระศาสดารู้เข้าก็เลย เข้าไปหา อืม ไปหาถึงที่เลย แล้วก็บอกว่าได้ข่าวว่า เธอพูดมาอย่างเงี้ย ก็เลย อยากจะ ให้บอกว่าที่รู้มาเนี่ย ธรรมะของเราเนี่ยรู้ยังไง ไหนลองช่วยพูดไปสินะ ถ้าสมบูรณ์ก็จะอนุโมทนา ถ้าไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็จะช่วยเติมให้ นะให้มันสมบูรณ์ขึ้น นะ ผู้บัญญัติมาเองเลย พูดไม่ออกเลย นะ ก็นั่งนิ่งคอตกซบเซา นะ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ ไปประกาศ กันอย่างเงี้ยนะ แต่พอ พระองค์ไปจริงๆก็ นะ หมดสภาพ นะ พระศาสดาก็เลยตรัสเหมือนหิ่งห้อยย่อมอับแสงเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น นะ คำของตถาคตเปรียบเหมือนแสงอาทิตย์ คำของ สมณพราหมณ์เราอื่นคนอื่นที่ต่ำกว่าตถาคตเหมือนแสงหิ่งห้อย สว่างอยู่ได้ชั่วเวลาที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เขาก็ดูสว่างนะ แต่พอดวงอาทิตย์ขึ้นเขาหมดราคาทันที นะ